จัดไป สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวและฝั่งไทยนะครับเนาะสบายดี เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะครับ อ่า วันนี้ยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเล็กนะครับพี่น้องเล็กเบาฟัน Channel อีกท่านเก่าเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็เป็นตอนเช้าของวันศุกร์พี่น้อง มาทานอาหารอ่า ก๋วยจั๊บอ่ะน้ำใสพี่น้องภาษาไทยเนาะ ภาษาอ่า ลาวก็ข้าวเปียกพี่น้องมาก๋วยจั๊บน้ำใส มา พร้อมไข่หนึ่งหน่วยพี่น้องของแก้มก็มี อ่าไล่ มะแตงกวา มาสองหน่วยแล้วก็มาถั่วฟูหน่อยนึงครับมาพี่น้อง ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราเล็กเด้อ อ่ากดติดตามไว้เนาะ ต่อไปตอบ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้พี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวเล็กตอบกลับไป ตอบกลับไปกลับมาเนาะเป็นครอบครัวเดียวกัน มีความสุขหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ครอบครัว YouTube ของเฮาเนาะพี่น้อง มามาบ่เว้าหลายไงสิห่าง จังไปบีบ่ทันพี่น้องอ่ะมาตอนนี้ก็หกโมงเช้าพี่น้องมา มาทานข้าวเช้ากับบ่าวเล็กจักบาทพี่น้องมาลองมึงเนาะ ลองมึงเนาะไข่ไก่เฮา ฟองนึงพี่น้อง อืม กำลังร้อนๆพี่น้องครับ เนาะหัวไข่พี่น้องลอง อืม ครับครับครับ จัดไปพี่น้องเลย อืม มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวพี่น้องมาแต่งครับ หวานมากินชูมพี่น้องเนาะจะกลับอีหยังก็กลับเนาะข้างล่าง มาถั่วฟูพี่น้องมา ลองเนาะ อืม ได้อยู่ เนาะ อืม อืม ตะไคร้ อืม อืม ใบผักเทียมพี่น้อง อืม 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 มีเนาะไข่ไข่ อืม ผักหลายพี่น้อง อืม เข้าทาพี่น้อง เอาให้ไป เอาให้กินมันเลยพี่น้องเอ้ยก๋วยจั๊บน้ำใสพี่น้องเนาะมา อร่อย กินก๋วยจั๊บน้ำใสตอนเช้านี่ครับพี่น้อง อืม
อีดำอีดำลูกมันได้ไป
นะ
หนึ่ง ดอดอ เจ็ดสาม
สุดเลยพี่น้องเบ็ดหา จัดไป